แจ้งตลอสิ่งธุรกิจกรณีรองผู้กำกับ
เออ
นอน ฮะลงนอน ดู รถดาวรถดาว
จอดนอน
ครับผม
มันเป็นรถอะไรอ่ะ
มีกระจกกันกระสุนด้วย
มันกระจกกันกระสุนด้วย
ไม่น่า
ไม่น่ากันกระสุนนะนะ
รถกันแสงไม่น่าทำใบเขียนแล้ว
เออ
รถไม่ใช่รถขนเงิน จอดอยู่ใต้สะพานไม่ได้มีฝรั่งนอน
แต่นี่รถต่างประเทศไม่มีทะเบียน
ใช่
เอาเรือนะครับเดี๋ยวผมกำลังดู เออเนี่ย เออ เพื่อน ประกอบไว้ใต้สะพาน คนละเรื่องต้องซื้อ นะต้องซื้อ ฝรั่งที่เขาท่องเที่ยวอ่ะเขาจอดนอน เป็นรถแบบรถเคลื่อนที่อ่ะ มันไม่มีอะไรมันเขามาจอดนอนริมน้ำเขาบอกว่าเขามาเที่ยวรอบๆมาชมวิวบรรยากาศอะไรเนี่ยแล้วเขาก็พักผ่อน มันไม่มีเงินมันเป็นรถรถจอดรถเคลื่อนที่อ่ะรถแบบเหมือนรถสุขาอย่างเงี้ยรถจอดนอนรถฝรั่งต่างชาติเสร็จแล้วตรงเนี้ยมันมีรถ อ่าผู้ตกปลาพวกอะไรจอดเยอะๆก็ดูเหมือนแบบคนถูกล้อมอ่ะจริงๆแล้วไม่ใช่รถขนเงินเข้าใจผิดกัน โอเคโอเคขอบคุณมากครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เออ
เดี๋ยวพี่ไปที่ศูนย์เดี๋ยวพี่ไปทางนี้
พี่รับแจ้งยังไงนะทีแรกอ่ะ
ก็รับแจ้งทางศูนย์ว่า มีรถขนเงินคนประกบมา รับแจ้งอย่างนั้นก็เลยมาตรวจสอบแล้วมันก็ไม่ใช่ไงก็อย่างที่เห็นนี่แหละ
เป็นฝรั่ง
เป็นฝรั่งชาวต่างชาติ จะไปเที่ยวกันไปจอดรถพัก ดับสายตาทุกคู่ว่างั้น
อ๋อโอเคครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม